ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับเนาะแฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ครับ กราบสวัสดีตอนเช้าๆพบกันมาพบมาพอกับพ่อใจดีคือเก่าพี่น้องนะครับเนาะหลังจากที่ห่างเหินกันไปนานพอสมควรนะครับ 2-3 มือ4 มือ5 มือคือจังว่ามันโดดหลายพี่น้อง นะครับ หลังจากที่ เก็บไข่ได้ปล่อยฟื้นมาใหม่พี่น้องนะครับฟื้นขึ้นมานะครับ คิดฮอดพี่ฮอดน้องฟ้าวเร่งยา กินยานะพี่น้องฟ้าวเร่ง ในช่วงในเช้ามาพบมาพ้อกับพี่กับน้องนะครับเนาะ นะครับเป็นจังใดเมื่อคืนนี่ผลงานของพ่อใจดีพี่น้องเป็นจังใดน้อ นะครับคงสิอยู่ดีมีแห้งอยู่ดอกพี่น้องเนาะมันรุดลายงวดมันก็ธรรมดานะผู้มั่นใจแน่บ่มั่นใจแน่มันก็ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่เป็นหยังก็สู้กันต่อไปพี่น้องนะครับ จังใดพี่น้องอากาศบ้านเมืองเฮาก็เปลี่ยนแปลงกันไป พี่น้องก็ดูแลรักษาสุขภาพกันนำ นะครับคันมันเป็นมามันยากร่างกายพี่น้องติดเชื้อ นะครับเนาะ ไข้หวัดใหญ่กันเป็นกันหลายพี่น้องเลย ให้พี่น้องดูแล สุขภาพร่างกาย พอใจดีดีใจที่สุดร่างกายกลับขึ้นมาเป็นปกติ นะครับ เพื่อสิมาเอาแนวทางให้พี่ให้น้องใกล้สิสงกรานต์ บ้านเฮาแล้วพี่น้องเฮาต้องเตรียม หยังว่าที่เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาบ้านมาซอง พี่น้องขาดปัจจัย พี่น้องก็คือว่าเฮาเดินทางบ้านลำบากมาหาพี่หาน้อง กินยากกะยากพี่น้องเอ้ยนะครับนี่ล่ะพ่อใจดีกับพยายามเล็งยากินยา รักษาสุขภาพแข็งแรงเอาแนวทางดีๆมาฝากพี่ตอนน้องพอจะได้มีโชคมีลาภมีเงินมีคำ กลับบ้านกลับซองเฮา นะครับพี่น้องเฮาก็เคยถ่ายอยู่บ้านอยู่ซองเฮาพี่น้องนะครับเนาะ นะครับพี่น้องอ่ะวันนี้ก็เป็นวันที่27นะพี่น้องเนาะแนวทางออกวันที่28เด้อของลาวพัฒนาพี่น้องอ่ะมาเบิ่งกันพี่น้องเดี๋ยวใส่วันที่กันก่อน สำหรับลาวพัฒนาของวันศุกร์ที่28พี่น้องนะครับเดี๋ยวพ่อใจดีใส่วันที่ก่อนเด้อไปพบกับปู่ทองกันเฮา วันที่28วันที่28พี่น้อง นะครับ 28/3 /68 นะครับ /68 พี่น้องนะครับ ลาวพัฒนา ปู่ทองพี่น้องนะครับมาแล้วนะครับแฟนเรียกร้องของปู เรียกร้องของเจ็ดสำนักมาร่วมโตกันแล้วพี่น้อง เพราะว่าพ่อใจดีบ่รับย้อนหยังมันลงบ่ได้พี่น้องบ่มีแห้งบ่มีเหือมีแห้งไปขอมากก็บ่ได้พี่น้องนะครับเมื่อยหลายพี่น้องบอกตรงๆเมื่อยคือเมื่อยพี่น้องลงบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เลย นะครับบ่ว่ากันเนาะ นะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาปู่ทอง นะครับลาวพัฒนาปู่ทองเด้อพี่น้องเด้อมาแล้วปู่ทอง5ปู่มาแล้วเด้อ พี่น้อง วิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่งบนล่างเด้อ วิ่ง บนล่าง วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างเด้อ วิ่งบนล่างของปู่ทองพี่น้องนะครับเนาะ7 กับ 8พี่น้อง7 กับ 8เด้อของปู่ทองพี่น้องนะครับ อันนี้คือแนวทางนะครับเพิ่นจัดมาให้แล้วนะครับอยู่กับพี่กับน้อง จะพิจารณา นะครับ อยู่กับพี่กับน้องจะพิจารณาเด้อ นะครับ มักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดได้นะครับเวลาเข่าก็คือเข่าเวลาหลุดก็อย่าน้อยใจ เวลาเข่าก็ดีใจอย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งน้อยใจพี่น้องอยู่นำกันไปเรื่อยๆเบิ่งกันไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับแนวทางมุ้ยไผเก่งพี่น้องอยู่ที่สูตรเป็นตัววัดเป็นตัวชี้แนะซื่อๆพี่น้อง เป็นสูตรเป็นตำรานะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งจับคู่นะครับจับคู่ของปู่ทองเนาะนะครับเปิดจับคู่ยังไงพี่ให้น้องนะครับเนาะ นะครับ8 0นะครับ8 4นะครับ8 7นะครับ8 9พี่น้อง นี่คือชุดที่หนึ่งของปู่ทองนะครับเนาะจับคู่ให้พี่ให้น้องนะครับ มาดูชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองของปู่ทองพี่น้องเพิ่นจับ ชุดยังไงนะครับให้พี่น้องเอาไปพิจารณากัน นะครับเนาะ สิเข้าหรือสิหลุดอยู่กับสูตรเท่านั้นพี่น้องบ่มีผู้ใดรู้จัก บ่มีผู้ใดทราบมาก่อนนะครับเป็นแค่สูตรเป็นแค่เลขคำนวณเท่านั้นที่สิเป็นตัวชี้แจงให้ มาหรือไม่มาพี่น้องชุดที่สอง นะครับ7 3พี่น้อง7 4 7 5พี่น้อง7 9นี่ครับ นี่คือแนวทางพี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของ ปู่ทองเนาะจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยอยู่กับพี่กับน้องสีพิจารณากันเอาเองนะครับ พ่อใจดีไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงไม่มีสิทธิ์แก้ไขนะครับอยู่กับพี่กับน้องเด้อ นะแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาการตัดสินใจนะครับอยู่กับพี่กับน้องนะครับ วันที่28เดือน3 68หรือว่าเดือนมีนา2568พี่น้อง นะครับลาวพัฒนาปู่ทองวิ่งบนล่าง7กับ8เด้อ จับคู่ให้80 84 87 89นะครับ73 74 75 79พี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้เป็นพยานหลักฐานวันศุกร์ที่28ได้อพี่น้องเด้อเข้าหรือหลุดพี่น้องขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยลำด้วยสุขสุขคนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ